การซ่อมไฟล์ BIOS ของ Lenovo นะครับอาการ shutdown แล้วเครื่องไม่ดับ ก่อนอื่นผม เปิดโปรแกรม Mi Analyzer ดูก่อน แล้วก็ลากไฟล์นี้ เข้ามา โอเค ดูที่ไฟล์ System State นะครับ ตอนนี้เป็น Initialize ก็คืออยังไม่ได้เคลียร์ Mi นั่นเอง เดี๋ยวจะทำการเคลียร์ Mi ไฟล์นี้ แล้วก็ซ่อมไฟล์นี้ด้วย ก่อนอื่นเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Lenovo ก่อนนะครับ Lenovo Support แล้วก็เลือก ศูนย์สนับสนุน Windows ของ Lenovo เป็นพวก driver นะครับ แล้วก็กดที่เมนู Search หรือค้นหาพิมพ์ Serial Number เครื่องนี้ลงไปเลยครับ อันนี้เขาให้ Serial Number มาโอเค มันก็จะบอกว่าเป็นรุ่นรุ่นอะไร อันนี้เป็น All-in-One พี ซี นะครับ Desktop Lenovo จะดูการรับประกันหรืออัปเกรดประกันอะไรก็ดูตรงนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้เราไปโหลด Driver and Software ครับ เลือกตรงนี้แล้วก็เลือกอัปเดตด้วยตนเอง มาเลือก Driver เอาเอง เลือก BIOS เลือก BIOS มันก็จะมีให้ ดาวน์โหลดอยู่ตรงนี้นะครับ กดรายละเอียดตรงนี้ก็ได้ มันจะมีdetail บอกว่าเป็น BIOS อัปเดตถ้าตัวล่าสุดก็อันบนสุดก็เอาอันนี้แหละครับ เป็นไฟล์จุด exe นะครับ เดี๋ยวมาแตกเอา กดดาวน์โหลด เอาไปไว้ใน โฟลเดอร์ เดสก์ท็อปที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ BIOS Lenovo เซฟลงตรงนี้แหละ จากนั้นก็ ปิดหน้าต่างนี้ได้นะครับ จะเห็นว่าไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมากับไฟล์ที่ backup มาเนี่ยอยู่คู่กันตรงนี้ อันนี้เป็นไฟล์จุด exe อันนี้เป็นไฟล์ที่ backup มาที่เขาส่งมาให้นะแล้วก็เปิดโปรแกรม แอล วี อี Pro เปิดขึ้นมาแล้วก็เลือกเมนู Lenovo นะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงแล้วก็เลือก Lenovo ก็จะได้หน้าต่างขึ้นมาแบบนี้ ถ้าเป็น Intel นะครับ Open File ได้เลย ถ้าเป็น เอ เอ็ม ดี ติ๊กช่องนี้ก่อน นี่เป็น Intel นะครับ เราก็ Open File ได้เลย เปิดไฟล์ของเราที่เป็นไฟล์จุด exe ที่ดาวน์โหลดมาจากเว็บไซต์ของ Lenovo นะครับ เปิดไฟล์นี้ โอเค จากนั้นกดคำว่า go เดี๋ยวมันจะแตกไฟล์ออกมาให้เองครับ ไฟล์จะขึ้นมาตรงนี้ มาแล้วนี่ไง ขนาดไฟล์เท่ากับไฟล์ที่ backup โอเค จากนั้นมาที่ เมนูนี้นะครับ Utility BIOS Separate Repair โอเค เลือกเมนูด้านขวา เลือกไฟล์สำหรับที่จะซ่อม กดไฟล์ Backup เราครับ ที่เรา Backup มา แล้วก็ติ๊กช่อง BIOS Region นะครับ ไม่ใช่ช่อง Mi นะ อันนี้คือเราไม่ได้แตกไฟล์ Mi ออกมานะครับ เราแต่เอาทั้ง BIOS มา BIOS Region ก็คือไฟล์ที่แตกออกมาจากเว็บไซต์ของ Lenovo เอามาร่วมเลยเดี๋ยวมันคลิกไฟล์นี้นะครับ โอเค ทีนี้เราก็กด replace in old file ก็จะได้ไฟล์ใหม่ออกมานะครับ ถ้ามี error แจ้งเตือนว่าขนาดไฟล์ไซส์ไม่เท่ากันอะไรก็ตอบ yes ไปเลยครับ อ่า ก็จะได้ไฟล์ใหม่ออกมา ที่ตามด้วยคำว่า mod ไฟล์ modulate นะครับ ไฟล์ที่ผสมได้ไฟล์นี้ขึ้นมา save โอเค ได้ไฟล์ใหม่ที่พร้อมจะแฟลชแล้วครับ แต่ว่าปัญหาคือไฟล์เนี้ยยังไม่ได้เคลียร์ Me เดี๋ยวลากใส่ Me Analyzer ดูก่อนตัวนี้มันซ่อมแซมไฟล์ BIOS เดิมละเราลากไฟล์มาดูครับ ไฟล์นี้ มาดูตรงไฟล์ System State เห็นไหมครับ มันก็ยังเป็น Initialized อยู่ มันยังไม่ขึ้นว่า Configure ก็ไปทำ clear Me ก่อนอที่โปรแกรม L B E Pro ตรงช่อง C M D นะครับ พิมพ์ว่า me ครับ me อย่างนี้ก็ได้ เมนู Clear Me จะขึ้นมาครับ เป็นแบบนี้ โอเค ลากไฟล์นี้ใส่ได้เลยครับ อ้าวเรียบร้อย เดี๋ยวมันจะเลือกไฟล์ Mi region ที่เข้ากันได้มาให้เองเห็นไหม มันจะขึ้นมาเอง สิบสี่จุดห้าจุดหนึ่งสองจุดหนึ่ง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  นะครับ มาเลือกไฟล์นี้มา เสร็จแล้วเราก็เลือก Flash Image to version ที่ใกล้เคียงกับตัวนี้ จะเอาต่ำกว่าหรือสูงกว่าก็ได้นะครับ อันนี้ผมเอาตัวล่าสุดตอบเยียดไปเลยครับ โอเค คราวนี้ก็ทำการ Open ไฟล์นะครับ ที่จะเคลียร์มีขึ้นมา ก็ผมเลือกไฟล์ที่ลงท้ายด้วยคำว่า moded แล้วกัน ไฟล์ modulate ตัวนี้ อ่า Open แล้ว เข้าไปตั้งค่า setting ครับ เป็นไฟล์มาก็ตั้งค่า setting สำหรับไฟล์ที่ Open มานี้ ตรงช่องนี้นะครับ ให้ติ๊กเป็น no ช่องนี้กับช่อง enable boot guard เนี่ยครับสองช่อง อ่าติ๊กเป็น no ไว้ กด close แล้วก็ทำการเซฟไฟล์นี้ครับ เซฟค่า config นี้เอาไว้ใน template อ่าเซฟเป็นไฟล์ X M L นะครับ เซฟไว้นี่เลย โอเค เซฟแล้วก็กดคำว่า new ครับ เพื่อที่จะล้างไฟล์ที่เปิดนี้ออกไปก่อน เพื่อจะได้เริ่มใหม่นะกด new ไว้ก่อนนะครับ กด new ตรงนี้ จากนั้นนะครับเราจะเห็นว่าไฟล์มีที่เขาเลือกให้เราเนี่ยเราสามารถเอาไปแทนที่โฟลเดอร์ที่เขาสร้างขึ้นมาเมื่อสักครู่นะครับถ้าเรา Open ไฟล์นี้ขึ้นมาปั๊บเนี่ย มันจะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาให้เลยไหมครับเข้าไปในโฟลเดอร์นี้เลือกโฟลเดอร์ dcom วางไฟล์มีของเราลงตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่าไฟล์เดิมเขามีไฟล์ชื่อว่า me subpartition อยู่แล้ว เราเลือกคลุมแล้วก็เลือก selector pointer ไป rename หรือเปลี่ยนชื่อไฟล์นี้แต่ก่อนอื่นจะเปลี่ยนชื่อ copy ไว้ก่อนครับ เราค่อยเปลี่ยนชื่อเป็นชื่ออื่นอ่านี้ไป แต่ว่าเอาไฟล์ของเราเนี่ย มาเปลี่ยนชื่อเป็น me subpartition ที่ copy ไว้สักครู่นี้ นี่ในไฟล์นี้นะครับ แต่ไฟล์เดิมมันอยู่ตรงนี้ ซึ่งเราจะลบทิ้งก็ได้ครับ อ่า เหมือนเราหลอกมันเอาไฟล์ me มาซ่อนไว้ตรงนี้นะครับ กดเอาออกมาเหมือนถึง หมายถึงเราเอาไฟล์เนี้ยมาซ่อนไว้ในนี้ อ่ามาแทนที่แล้วก็ build template นี้ซึ่ง template เราเซฟไว้ในไฟล์นี้อยู่แล้วเราก็ทำการ open ไฟล์นี้ขึ้นมาครับ แต่เราเอาไฟล์ me ไปซ่อนไว้นี่แหละเดี๋ยวมันจะ build หรือสร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่ ก็กด open เราเลือกไฟล์ เอ็ก เอ็ม แอล ไฟล์ที่เซฟไว้ นะมันจะดึง template นี้ขึ้นมานะซึ่งพร้อมจะสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมาแล้ว แต่ว่าเราแอบเอา me ไปไว้ในโฟลเดอร์ me subpartition แล้วเห็นไหมครับ มันจะมีโฟลเดอร์ me subpartition ขึ้นมาอ่ะ จากนั้นกดคำว่า build แล้วก็ build image เลย นะสร้าง BIOS ใหม่ขึ้นมา อ่ะ ก็จะเห็นว่าเขาจะเขียนไฟล์ .bin นะชื่อว่า outimage dot bin นะครับ เราก็เอาไฟล์เนี้ย มาแฟลชไฟล์นี้ที่เสร็จแล้ว เราสามารถปิดโปรแกรม Clear Me กับโปรแกรม แอล บี อี Pro ได้เลย เราก็ดูไฟล์นี้นะครับ outimage dot bin นี่คือใช้ได้แล้ว แต่ว่าเราจะเปลี่ยนชื่อตามชื่อที่เรา backup ก็ได้ อ่ะผมจะเปลี่ยนชื่อแล้วกันให้มันดูจำง่ายหน่อยนะครับ แบบนี้แล้วก็ตามด้วยคำว่า อ่ะโอเค เราอาจจะบอกว่าเรา repair คือซ่อมไฟล์นี้ แล้วก็ and clear me โอเค อ่ะแบบนี้ประมาณนี้นะครับ เปลี่ยนชื่อเป็นแบบนี้เราเดี๋ยวผม copy มาไว้บน desktop ให้ดูก่อนนะไฟล์มันก็จะเป็นประมาณนี้อ่าส่วนขนาดของไฟล์ก็จะเท่ากับของเดิมเป๊ะนะครับ ก็คือ สิบหก เมกไฟล์เท่ากัน อันนี้ไฟล์นี้คือไฟล์ที่ซ่อมเสร็จแล้ว แล้วก็ clear Me เสร็จแล้วนะครับ ไม่งั้นเราก็เปิดโปรแกรม Me Analyzer ดูแล้วก็ลากไฟล์นี้เข้าไปนะครับ ก็จะเห็นว่าในส่วนของไฟล์ System State เนี่ย มันจะขึ้นว่า Configure คือ clear Me แล้ว เราเอาไฟล์นี้ไปแฟลชเครื่องก็จะใช้งานได้ แล้วก็อาการ shutdown แล้วเครื่องไม่ยอมดับก็จะหายไปนะครับ ก็คือจะ shutdown แล้วเครื่องดับตามปกติ